จ้างชู้กำจัดผัว หยาดทิพย์เป็นเมียของท่านเศรษฐีที่มีชื่อว่าบุญเติม หญิงสาวกับผัวแก่นั้น มีอายุอานามห่างกันก็มากโขอยู่ แต่ด้วยความที่บุญเติมนั้นมีฐานะร่ำรวย ทางพ่อแม่ของหยาดทิพย์ จึงอยากให้ลูกสาวได้อยู่กินออกเรือนไปกับชายที่มั่งมี ถึงเขาจะแก่ไปสักหน่อย แต่ก็มีทรัพย์สมบัติมากมายให้นางได้ใช้สอย ทีแรกหยาดทิพย์เองก็ยังรู้สึกขยะแขยงในตัวของผัวแก่เป็นอย่างมาก แต่พออยู่ไปอยู่มาก็เริ่มทำใจได้ ด้วยในช่วงแรกนั้น บุญเติมก็พยายามทำดีกับหญิงสาวมาโดยตลอด แต่พอนานวันผ่านไป เขากลับกลายเป็นชายแก่อารมณ์ร้อน มักด่าทอต่อว่าเมียสาวอยู่เป็นนิจ และอีกอย่างเขาก็เริ่มหึงหวงนางด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง นั่นก็กลับกลายทำให้หยาดทิพย์รู้สึกอึดอัดที่จะต้องใช้ชีวิตร่วมกับผัวแก่คนนี้เสียแล้ว หยาดทิพย์นี่เองคิดจะออกจากเรือนไปไหน อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเสียบ้าง มันจะตายหรือไรฮะ ฉันว่าจะทำบุญที่วัดนะจ๊ะพี่ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบวันตายของแม่ฉัน พี่ลืมไปเสียแล้วหรือ นี่ฉันเองก็สั่งคนในครัวทำกับข้าวกับปลาเตรียมไว้ให้แล้วด้วย พี่จะไปด้วยกันไหมจ๊ะ ไม่ไปโว้ย แล้วใครบอกว่าข้าจะไป แล้วเองด้วยก็ไม่ต้องไปเหมือนกัน คนตายไปแล้วก็ปล่อยไป วันนี้เองไม่ต้องออกเรือนไปไหนทั้งนั้น กลับเข้าห้องไปเสีย อย่าขัดใจข้านางหยาดทิพย์มักจะโดนกดดันและบีบคั้นอยู่เช่นนี้เสมอ ผัวแก่ของนางอารมณ์ฉุนเฉียว จูจี้ขี้บน แถมในภายหลังก็ยังกลายเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวไปเสียด้วย แต่ว่าพี่บุญเติมจ๋า ปีหนึ่งก็มีแค่หนเดียว ที่จะเป็นวันครบรอบวันตายของแม่ ฉันขอไปทำบุญให้ท่านเสียหน่อยไม่ได้หรือจ๊ะ อีกอย่างของที่จะนำไปทำบุญก็เตรียมไว้แล้ว นี่เองเอาเงินของข้าไปผลาญเล่นแบบนี้นะหรือ คนตายแล้วมันจะกินจะใช้สิ่งใดได้เล่า เงินทองของข้ากว่าจะหามาได้มันก็มิใช่ง่ายๆหรอกนะนางเมียโง่ นางหยาดทิพย์น้ำตารินไหล เนื่องจากตอนนี้หัวใจของนางมันแตกสลายไปเสียแล้ว นางต้องทนอยู่กับผัวแก่ที่เจ้าอารมณ์อย่างนี้มานานก็หลายปี หากนางพอจะรู้มาก่อนว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นเช่นนี้ นางนั้นจะไม่ยอมออกเรือนมากับเขาให้ต้องเสียใจ ข้าเกลียดมัน ไอ้แก่ใจดำ วันนี้เป็นวันครบรอบวันตายของแม่ข้า แต่ว่ามันนั้นกลับไม่ยอมให้ข้าไปทำบุญ ทำอย่างไรข้าจึงจะหลุดพ้นจากมันได้เสียทีนะ เอ็งช่วยบอกข้าทีสิ นางหยาดทิพย์ปรารภรำพึงรำพันเอากับสาวรับใช้ที่มีชื่อว่าซ่อนกลิ่น นางเป็นคนเดียวที่นางหยาดทิพย์ไว้วางใจ และสามารถปรึกษาปัญหาทุกอย่างได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าความลับจะรั่วไหล ทำไมแม่นางจึงไม่ขอเลิกร้างกับท่านบุญเติมเสียล่ะเจ้าคะข้าเห็นเยี่ยงนี้แล้วก็ทำให้ไม่สบายใจเช่นกัน แม่นางจะทนให้เขานั้นกดขี่ข่มเหงหัวใจอยู่ใย เจ้าคิดหรือหาว่าข้าทำเช่นนั้นแล้วไอ้แก่นั่นจะยอมปล่อยข้าไปง่ายๆ หนทางเดียวที่จะได้จากลากัน ก็คงมีเพียงทางเดียวเท่านั้น คือการจากตาย นางหยาดทิพย์กำหมัดไว้แน่น น้ำตาริน นางคิดว่าหากวันหนึ่งที่นางทนเขาไม่ไหวอีกต่อไป นางอาจจะตัดสินใจปลิดชีพตนเองเสีย ให้รอดพ้นจากชีวิตที่รันทดนี้ แม่นางอย่าคิดอะไรสั้นๆนะเจ้าคะข้าขอร้องละหากจะมีใครที่ต้องจากไป ก็ต้องเป็นท่านบุญเติม แต่ต้องมิใช่แม่นางหยาดทิพย์ของท่านแน่นอน นี่เจ้าหมายความว่าอย่างไร เจ้าคิดจะทำร้ายไอ้แก่นั้นเพื่อข้าหรือ ซ่อนกลิ่นมิได้ตอบสิ่งใดกับนายหญิงของนาง ด้วยซ่อนกลิ่นกำลังหาทางที่จะให้นายหญิงนั้น ได้หลุดพ้นจากคนใจดำอย่างท่านบุญเติม การจากลาโดยที่ยังมีชีวิตอาจจะดูยากไป แต่หากต้องจากตาย นางซ่อนกลิ่นก็จะให้ท่านบุญเติมเป็นฝ่ายรับผลกรรมนั้นเสียเอง ในวันหนึ่งหลานชายของเศรษฐีบุญเติมที่มีชื่อว่าทองอิน ก็ได้เดินทางเข้ามาเยี่ยม ด้วยตัวเขานั้นเพิ่งลาออกจากราชการทหารในวัง ด้วยอยากจะมาใช้ชีวิตอิสระ ไม่ต้องการอยู่ในกรอบกฎระเบียบของทางวังอีกต่อไป การเดินทางมาเยี่ยมลุงของเขานั้น เขาเองก็มีจุดมุ่งหมายคืออยากจะมาขออยู่อาศัยกับลุงของเขาชั่วคราว ด้วยอยากจะมาหาลู่ทางในการทำมาหากินในเมืองนี้ แต่ก่อนลุงของเขาเป็นผู้ใหญ่ใจดี และภาพนั้นก็ยังคงติดตาติดใจของเขาอยู่เสมอ โดยที่เขาเองก็หารู้ไม่ว่า ลุงที่แสนดีคนนั้นได้หายไปพร้อมกับกาลเวลา ตอนนี้จะมีเพียงแต่ชายแก่ที่มีจิตใจคับแคบ ไม่ได้น่าเคารพนับถืออีกต่อไปแล้ว นี่เอ็งลาออกจากราชการแล้วหรือไอ้ทองอิน คิดอย่างไรถึงลาออก ได้งานดีอย่างนั้นยังไม่พอใจอีกหรือ ใช่จ้ะลุงก็อย่างที่ข้าเล่าให้ลุงฟังนั่นละว่าแต่ลุงพอจะแนะนำงานให้ข้าได้บ้างหรือไม่ทำไร่ปลูกผักข้าก็ทำได้นะจ๊ะ เศรษฐีบุญเติมนึกดูแคลนหลานชายในใจ ที่เขายอมสละอาชีพการงานดีๆ และคิดอยากจะมาทำงานที่ดูต้อยต่ำเทียบมิได้กับงานเดิมของเขาเลยแม้แต่น้อย เอ็งโง่หรือบ้ากันแน่เจ้าทองอิน ที่งานดีๆออกมาเสียแล้วมาหางานที่ไร้เกียรติอย่างนี้ เอาเถอะ หากว่าเอ็งอยากจะทำเช่นนั้นข้าก็พอจะแนะนำได้ ข้าน่ะเลี้ยงทั้งเป็ดไก่วัวควาย มีสวนผักให้คนงานปลูกแล้วก็เอาไปขาย เอ็งจะเลือกทำอย่างไหนก็ลองดู ลองไปเลี้ยงวัวควายดูก่อนก็ได้จ้ะลุง ขอบคุณลุงมากนะจ๊ะที่ยอมให้ข้าอยู่ที่นี่ และให้ทำงานด้วย ใครบอกว่าข้าจะให้เอ็งอยู่ที่เรือนนี้ เป็นคนเลี้ยงควายก็ไปอยู่กับคนงานที่อื่นที่คอกโน่น เจ้าทองอินยิ้มแห้งๆ ด้วยเขาพอจะรู้สึกได้ว่าลุงของเขานั้น ดูท่าทางจะไม่ใช่ลุงที่ใจดีเหมือนเดิมอีกแล้ว ชายหนุ่มลาลุงของเขาเพื่อที่จะได้ไปอาศัยอยู่ในคอกวัวคอกควาย แต่ตอนลงจากเรือน เขาเองก็ได้พบเจอกับนางหยาดทิพย์เข้าพอดี พวกเขาทั้งสองคนนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นคนวัยเดียวกัน สองสายตาประสานทำให้ใจของคนทั้งคู่รู้สึกหวั่นไหวในเพียงเสี้ยววินาทีเลยก็ว่าได้ นั่นใครหรือจ๊ะพี่บุญเติม ทำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน ดูท่าทางไม่เหมือนคนในหมู่บ้านของเราเลยนะจ๊ะ เออ นั่นน่ะ เป็นหลานชายของข้าเองชื่อว่าทองอิน ไอ้นี่มันโง่ รับราชการอยู่ในวังก็ดีแล้ว อยากดิ้นรนออกมาหาอย่างอื่นทำ นี่ข้าก็เลยส่งมันไปเลี้ยงวัวควายอยู่ที่คอกโน่นละ ว่าแต่เอ็งเถอะไปไหนมา อย่าให้รู้นะว่าแอบออกไปทำบุญให้เปลืองเงินทองของข้าอีก เปล่าจ้า ฉันลงไปทำขนมในครัวมาน่ะ ว่าจะเอาไปขายที่ตลาด ฉันน่ะไม่อยากจะรบกวนเงินทองของพี่มากนักหรอก ก็เลยว่าจะหาอาชีพอื่นทำให้มีรายได้เอง เศรษฐีบุญเติมไม่ได้รู้ว่าเมียของเขานั้น คิดจะทำขนมขาย ก็ทำให้รู้สึกโกรธเคือง ด้วยหากเขายอมให้นางออกไปทำอย่างนั้น ชาวบ้านร้านตลาดก็คงจะดูถูกเขา และคิดว่าเขาเลี้ยงดูเมียได้ไม่ดี ห้ามเด็ดขาดเลยนะนางหยาดทิพย์ เอ็งห้ามทำขนมไปขาย คิดจะทำอย่างใดก็ต้องเห็นแก่หน้าของข้าบ้าง นี่เอ็งคิดจะทำให้ชาวบ้านเขาดูถูกข้าใช่หรือไม่ บอกมาสิ เจ้าบุญเติมฉุดกระชากแขนเมียขึ้นมาอย่างแรง เขาได้บีบรัดข้อมือของนางไว้ จนหญิงสาวรู้สึกเจ็บแล้วร้องไห้ออกมา พี่บุญเติมอย่าทำร้ายฉันเลยจ้ะ ฉันเจ็บนะ ฉันไม่เคยคิดที่จะทำให้พี่ขายหน้าหรอก ด้วยหากขอเงินพี่ใช้เหมือนเคย พี่ก็ตระหนี่ต่อว่าข้า พอข้าอยากจะหาเงินเองพี่ก็ไม่ยอม ด้วยเห็นแก่หน้าของตัวเอง พี่ไม่เคยสนใจความรู้สึกของข้าเลย ก็ข้าตั้งใจทำให้เองเจ็บยังไงล่ะ จะได้รู้สำนึกว่าทุกวันนี้ที่เองมีอยู่มีกิน มีแต่คนนับหน้าถือตา ก็ล้วนมาจากความดีของข้า เองอย่าเชียวนะ ห้ามคิดทำลายข้าเด็ดขาด ห้ามออกไปขายขนมบ้าบออะไรทั้งนั้น หากข้ารู้ว่าเองทำขัดคำสั่ง เองโดนดีแน่ นางหยาดทิพย์ร้องไห้โฮแล้ววิ่งลงจากเรือนด้วยความเสียใจ ที่เคยตัดสินใจผิดพลาดมาอยู่กินกับผัวแก่เจ้าอารมณ์เช่นนี้ ทางด้านเจ้าทองอิน แม้ว่าเขาจะลงจากเรือนมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ย่างกรายไปไหนเสียเลยทีเดียว ชายหนุ่มยืนแอบฟังคนทั้งคู่พูดคุยกันอยู่ใต้ถุนเรือน จึงได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร และยังเห็นนางหยาดทิพย์ร้องไห้ วิ่งลงมาจากเรือนผ่านหน้าเขาไปอีกด้วย นางหยาดทิพย์วิ่งหนีออกมาที่ศาลาท่าน้ำ นั่งร้องห่มร้องไห้อยู่เพียงลำพัง ด้วยอึดอัดใจและแค้นใจ ที่โดนผัวแก่ด่าทออย่างไร้เหตุผล นางซ่อนกลิ่นที่เป็นสาวรับใช้คนสนิท ก็ได้วิ่งตามมา แล้วเจอกับนางหยาดทิพย์เข้าพอดี อย่าร้องไห้ไปเลยเจ้าค่ะแม่หญิง หากว่าท่านบุญเติมไม่ยอมให้ท่านออกไปขายขนม งั้นข้านี่แหละที่จะออกไปขายขนมแทน และจะนำเงินมาให้แม่หญิงเก็บไว้ใช้จ่ายยามจำเป็นเจ้าค่ะ จะดีหรือนางซ่อนกลิ่น ผัวของข้าน่ะเอาเองตายแน่ หากรู้เรื่องนี้ ในครานั้นข้าไม่น่าเชื่อฟังคำพ่อแม่ว่าออกเรือนไปกับเขาแล้วชีวิตจะสุขสบายไปทั้งชาติ ตอนแรกก็ดีอยู่หรอกนะ แต่พอนานวันไป เขากลับกลายเป็นปีศาจร้ายที่ทำให้ชีวิตของข้าต้องเจอแต่ความทุกข์ นางซ่อนกลิ่นได้นั่งปลอบใจนายหญิงของนางอยู่สักพัก ก็ต้องรีบไปเข้าครัวช่วยแม่ครัวคนอื่น เตรียมสำรับกับข้าวดังเช่นทุกวัน คืนนางซ่อนกลิ่นไม่ไปช่วยงาน ไม่หวังงานนี้ หากคนอื่นในเรือนเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับเศรษฐีบุญเติม นางซ่อนกลิ่นเองก็ต้องเดือดร้อนเป็นแน่ เจ้าทองอินที่ได้แอบฟังหญิงทั้งสองพูดคุยกันอยู่แล้ว เมื่อเห็นซ่อนกลิ่นวิ่งลงจากศาลาไป เขาก็ได้เดินเข้ามาหาหยาดทิพย์ ท่านคือแม่หยาดทิพย์เมียของลุงข้าอย่างนั้นหรือ นี่เจ้าคงเสียใจเป็นอย่างมากสินะ ที่โดนเขาด่าทอเจ้าขนาดนี้ เจ้าทองอินเมื่อเห็นว่าปลอดคน เขาก็ได้เดินเข้าไปพูดจากับนางหยาดทิพย์ด้วยรู้สึกเห็นอกเห็นใจนาง และเขาเองก็คิดเหมือนกัน ว่าเศรษฐีบุญเติมนั้นไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว นี่ท่านคือหลานชายของพี่บุญเติมสินะ นางหยาดทิพย์รีบปาดน้ำตา ด้วยนางเองก็ไม่อยากให้คนแปลกหน้า ต้องมาเห็นน้ำตาแห่งความเสียใจของนางได้ ใช่แล้วข้าชื่อทองอินเป็นหลานของลุงบุญเติม เจ้าจงอย่าคิดมากไปเลยนะ เจ้าไม่ผิดหรอกที่ตัดสินใจแต่งงานกับเขา ด้วยเราไม่อาจจะล่วงรู้ถึงอนาคตได้ ว่าคนที่เรารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด แต่ข้าเห็นด้วยกับเจ้านะ ที่ว่าลุงของข้านั้นไม่เหมือนเดิมแล้ว เมื่อก่อนเขาช่างเป็นลุงที่แสนดีของข้า ข้าน่ะสามารถปรึกษาเขาได้ในทุกเรื่อง แต่พอวันเวลาผ่านไป เขากลับกลายเป็นชายแก่ที่ไม่น่าให้ความเคารพยำเกรงเหมือนดังเช่นที่เป็นเมื่อก่อน นางหยาดทิพย์มาได้พบเจอกับคนที่มีหัวอกเดียวกันแล้ว ก็รู้สึกอุ่นใจขึ้น นางพูดจาปรับทุกข์กันไปมาจนพลบค่ำ การสนทนาเป็นไปด้วยความเพลิดเพลิน พอรู้ตัวอีกทีฟ้าก็เริ่มมืดลงแล้ว โห นี่เราสองคนพูดจากันใดกันนักหนา ดูสิ ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ข้าว่าจะรีบกลับเรือนไปเสียเถิด เดี๋ยวลุงของข้ามองหาเจ้าไม่เจอก็อาจจะโดนดีเข้าได้ นั่นสินะ ถึงอย่างไรข้าก็ขอขอบใจเจ้ามาก ที่สามารถเป็นที่ปรับทุกข์ให้ข้าได้ ตอนนี้ข้าสบายใจขึ้นมากแล้ว เจ้าทองอินและนางหยาดทิพย์ต่างยิ้มให้กัน อย่างคนที่ร่วมชะตาเดียวกันเท่านั้นจะเข้าใจ พวกเขาพากันหันหลังจะเดินกลับเรือน แต่ว่าก็เกิดเรื่องขึ้นเสียก่อน จะรีบไปไหนกันเล่า พอข้ามาก็จะแยกย้ายกันแล้วหรือ ไอ้ทองอิน เอ็งนี่มันร้ายนัก มาเหยียบที่เรือนของข้าไม่ทันข้ามวัน ก็มาเกาะแกะเมียของข้าเสียแล้วไอ้หลานชั่ว แล้วเอ็งอีนางหยาดทิพย์ช่วยให้เกียรติหรือเห็นแก่หน้าของข้าบ้างได้หรือไม่ เห็นผู้ชายหนุ่มๆเป็นไม่ได้เลยนะ จะทำอะไรหัดนึกถึงข้าเสียบ้างก็ดี รู้ถึงไหนอายไปถึงนั่น อะไรกันจ้าพี่บุญเติม ฉันกับพ่อทองอินไม่เคยคิดชั่วเยี่ยงนั้นเลยนะ เราสองคนก็แค่พูดจากันตามประสา เขาเองก็เป็นหลานชายของพี่นี่นา ใช่จ้ะลุง นี่ลุงอย่าคิดไปในทางที่ไม่ดีสิจ๊ะ ฉันไม่อาจเอื้อมคิดเช่นนั้นกับเมียของลุงหรอก ทางเจ้าทองอินและนางหยาดทิพย์เมื่อโดนเศรษฐีบุญเติมต่อว่าใส่ความให้ต้องเสื่อมเสียเยี่ยงนี้ก็พากันรีบปฏิเสธไปตามความเป็นจริง แต่ทว่าเจ้าบุญเติมกลับไม่ยอมฟังความจากทั้งสองคน อย่ามาแก้ตัวเสียให้ยาก เอาละพวกเอง เอาไอ้อีสองคนนี้ไปมัดและโบยมันให้หลาบจำ ไอ้ทองอิน เมื่อเจ้าได้รับโทษแล้วก็จงไสหัวออกไปจากเรือนของข้า แหมข้าคิดว่าจะช่วยเองให้มีงานทำ ดังที่เองร้องขอ ดันมาตีท้ายครัวของข้าได้ ส่วนเองนางหยาทิพย์ อีนางหญิงร่าน รับโทษแล้วก็จงไสหัวไปอยู่ที่เรือนคนใช้ ข้าจะหาเมียใหม่ที่ดีกว่าเอง แต่อย่าคิดไปจากข้านะ ด้วยข้านั้นจะไม่มีทางปล่อยเองไปเสวยสุขด้วยกันแน่ สิ้นเสียงคำสั่งของเศรษฐีบุญเติม ทั้งทองอินและหยาดทิพย์ต่างก็โดนพวกคนงานในเรือน พากันกรูเข้ามาจับตัว มัดมือมัดเท้าไว้กับคืออย่างแน่นหนา แล้วฟาดไม้เรียวลงหลังอย่างไม่ปราณี ทั้งทองอินและหยาดทิพย์แม้จะถูกโบยเหมือนกัน แต่ต่างก็มองหน้ากันด้วยสายตาที่เครียดแค้น และบอกกันเป็นนัยๆว่าศัตรูของพวกเขานั้นคือศัตรูคนเดียวกันอย่างแน่นอน คืนที่แสนโหดร้ายของเจ้าทองอินและนางหยาดทิพย์ได้ผ่านไปอย่างเชื่องช้า ด้วยพวกเขานั้นต้องเจ็บรวดร้าวระบมไปทั้งแผ่นหลัง เลือดไหลซิบๆจากรอยแผลที่เป็นทางยาว ทำให้คนทั้งสองแทบจะเอาชีวิตไม่รอด เหตุใดท่านบุญเติมจึงเข้าใจผิดไปเยี่ยงนั้นเจ้าคะ นี่ท่านคงจะหึงแม่หญิงมากจนเกินไป จึงได้ตัดสินใจทำเช่นนี้ ช่างโหดร้ายเหลือเกิน หลานของท่านบุญเติมเองก็คงเจ็บปวดไม่แพ้แม่หญิงนะเจ้าคะ นางซ่อนกลิ่นได้นำหยูกยามาทาแผลให้กับนายหญิงของมัน ด้วยใจที่โศกเศร้าตามไปด้วย คอยดูเธอซ่อนกลิ่น ข้าจะต้องเอาคืนไอ้แก่นี้ให้ได้ แล้วเองล่ะ ยินดีที่จะร่วมมือกับข้าหรือไม่ ร่วมมือสิเจ้าคะ ใครที่มันกล้าทำให้นายหญิงต้องเจ็บปวดเช่นนี้ ข้าย่อมต้องโกรธแค้นมันเช่นกัน ตอนนี้นางหยาดทิพย์ได้ถูกไล่ให้มาอยู่ที่เรือนคนใช้ แต่ว่านางก็ยังอยู่ในฐานะเมียของท่านเศรษฐีบุญเติม เพียงแค่เขาลดค่าของนางลงเพียงก็เท่านั้น แถมตอนนี้เจ้าบุญเติมก็ยังพาหญิงคนใหม่เข้ามาในเรือน ยกย่องให้เป็นเมียอีกคนของเขา วันเวลาผ่านไป เมียใหม่ของเจ้าบุญเติมก็ตามมาตอแยค่อนแคะ สมน้ำหน้านางหยาดทิพย์อยู่แทบทุกวัน จะหนีก็หนีไม่ได้ จะอยู่ก็เหมือนตายทั้งเป็น ทางด้านเจ้าทองอิน หลังจากที่ถูกลุงของตนเข้าใจผิดและทำร้ายเสียจนปางตาย เขาเองก็ได้ประกอบอาชีพเป็นช่างทำมีด ตามความรู้ความสามารถที่เขาเคยมีมาตอนที่รับราชการอยู่ในวัง ความแค้นฝังใจที่โดนลุงแท้ๆทำร้ายจนเกือบตายนั้น ก็ยังคงฝังอยู่ในหัวของเขาไม่เคยลืมเลือน วันหนึ่งนางหยาดทิพย์และนางซ่อนกลิ่นได้ออกไปจ่ายตลาด พวกนางก็พบเข้ากับเจ้าทองอินด้วยความบังเอิญ ซึ่งเขานั้นได้เปิดแผงขายมีดอยู่ในตลาดนั้นด้วย อุ๊ย นี่เจ้าทองอินนี่นา เจ้ายังมีชีวิตอยู่อีกหรือ นางหยาดทิพย์รู้สึกแปลกใจที่ได้เห็นหน้าเจ้าทองอิน คนที่ร่วมชะตากรรมกับนางอีกครา แม่นางหยาดทิพย์นี่เอง ใช่ ข้ายังไม่ตายหรอก นับตั้งแต่นั้นมาที่เจ้าทองอินและนางหยาดทิพย์ได้พบเจอกันที่ตลาด พวกเขาเองก็ได้แอบพบกันอีกครา โดยมีนางซ่อนกลิ่นเป็นคนที่ไปด้วยทุกครั้งที่พวกเขาพบกัน ในคราแรกๆก็ยังไม่เคยได้คิดอะไรเกินเลยต่อกัน แต่พอนานวันเข้าทั้งสองคนที่ได้พูดคุยกัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเสมอมา ก็เกิดความรู้สึกดีๆ จนทำให้ไม่อาจห้ามใจล่วงเกินกันได้ นางซ่อนกลิ่นก็เป็นคนที่รู้ความลับทุกอย่างดี ข้าน่ะรู้สึกคับแค้นใจในตัวลุงของข้ายังไม่หาย ที่เขานั้นได้ทำร้ายข้าจนปางตาย ไม่เคยเห็นแก่ความเป็นลุงเป็นหลานกันเลยแม้แต่น้อย ข้าก็คับแค้นใจไม่แพ้เจ้าหรอกนะทองอิน ข้าน่ะไม่อยากจะให้เขาอยู่บนโลกใบนี้ร่วมกับข้าอีกต่อไปแล้ว เรามาร่วมมือกันดีหรือไม่ ที่จะกำจัดไอ้แก่นั่น ด้วยข้าเองทนไม่ไหวแล้วที่ต้องอยู่ที่นั่น นางเมียใหม่ของเขามันก็มาหาเรื่องข้าได้ไม่เว้นแต่ละวัน ข้าน่ะมีเงินทองอยู่พอสมควร ข้าจะยกมันให้กับเจ้า หากว่าเจ้านั้นยอมกำจัดลุงของเจ้าเสีย นางหยาดทิพย์คิดจะใช้เงินของเศรษฐีบุญเติม ที่เคยให้นางด้วยความเสน่หา จ้างเจ้าทองอินกำจัดเขาให้ตายไปเสีย ด้วยทนไม่ได้ที่ต้องโดนกดขี่ข่มเหงเยี่ยงนี้ นี่เจ้าจะบ้าไปแล้วหรือไร จะให้ข้าทำร้ายลุงของข้าหรือ ถึงอย่างไรเขาก็เป็นพี่ชายของแม่ข้านะ ข้าทำไม่ได้หรอก แล้วเขาเห็นเจ้าเป็นหลานหรือไร ลองตรองดูสิ เจ้ากับข้าเกือบเหลือแต่ชื่อ ก็เพราะความโหดร้ายของเขา อีกอย่าง เงินทองที่ข้ามีก็ได้มาจากลุงของเจ้า ในยามที่เขาเคยเสน่หาในตัวข้า ข้ายอมยกให้เจ้า ถึงแม้ว่าเราสองคนจะเป็นชู้รักกัน แต่ว่าข้าก็จะไม่ขอใช้เงินนั้นแม้แต่บาทเดียว ข้าจะยกให้เจ้าจริงๆ อยากจะเอาไปทำอะไรก็เชิญ เจ้าทองอินคิดหนัก ด้วยเขาก็ไม่อยากทำร้ายลุงของเขา แต่ว่าอีกใจเขาก็จะได้แก้แค้นลุงใจดำคนนี้ และมีเงินทองเอาไปซื้อที่ไร่ที่นา เพื่อทำมาหากินต่อไปด้วย เจ้าทองอิน นางยาทิพย์และนางซ่อนกลิ่น ตอนนี้พวกเขาเหมือนหมาจนตรอกแล้ว จึงตกลงร่วมมือร่วมใจกันที่จะกำจัดเศรษฐีบุญเติมเสียให้สิ้นซาก ด้วยเขานั้นทำให้เจ้าทองอินกับหยาดทิพย์เจ็บช้ำน้ำใจมาก็มาก ในคืนนั้น มีนางซ่อนกลิ่นเป็นคนดูต้นทาง นางหยาดทิพย์ก็คอยเป็นทัพเสริม ส่วนเจ้าทองอินก็แต่งตัวเป็นไอ้โม่ง ใส่ชุดและผ้าคลุมหน้าสีดำ เดินขึ้นไปบนเรือนของเจ้าบุญเติมอย่างง่ายดาย แต่ทว่าเมื่อพวกเขายังแอบซุ่มดูความเป็นไปบนเรือนของเจ้าบุญเติมอยู่นั้น ก็ได้พบเห็นว่ามีชายแปลกหน้าอยู่บนเรือนของเศรษฐีบุญเติมอีกสองคน ส่วนเจ้าบุญเติมกลับถูกมัดมือมัดเท้าไร้ซึ่งอิสรภาพ ที่ปากก็ถูกผ้าคาดเอาไว้ เพื่อมิให้เขาพูดสิ่งใดออกมาได้ ไอเศรษฐีโง่ แกมีเมียอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว ดันอยากได้เมียใหม่ แล้วทีนี้เป็นไงล่ะ ข้าน่ะไม่อยากจะได้มาเป็นเมียของแกนักหรอกนะ ข้าเองก็มีผัวอยู่แล้ว แค่อยากได้สมบัติของแกก็เท่านั้นล่ะ ก็เลยยอมเสี่ยงชีวิตมาเป็นเมียของแก แต่ที่ไหนได้ขี้เหนียวยังแกอะไรดี นี่พวกพี่สองคนหีบสมบัติของไอ้แก่นี่อยู่ใต้เตียงนอนนะ รีบเข้าไปเอาเถิด ที่แท้เมียใหม่ของเจ้าบุญเติมที่เขายกย่องให้มาแทนที่นางหยาดทิพย์ก็เป็นโจรดีๆนี่เอง และตอนนี้นางก็กำลังให้ผัวของนางมาปล้นเอาสมบัติของเจ้าบุญเติมไป แย่แล้วมีโจรขึ้นเรือนี่นา เอ็งรอข้าอยู่ตรงนี้นะหยาดทิพย์ข้าน่ะจะไปช่วยลุงกร แต่ว่าเอ็งน่ะไม่มีอาวุธอย่างพวกเขานะ จะเอาอะไรไปสู้ สิ้นคำทัดทานจากนางหยาดทิพย์ เจ้าทองอินก็พุ่งตัวเข้าไปหาพวกโจรทันที พวกนั้นต่างพากันตกใจ ใช้อาวุธคิดจะทำร้ายเจ้าทองอิน แต่ในอดีตเมื่อครั้งที่เขารับราชการในวัง เจ้าทองอินเองก็คือทหารดีๆนี่เอง เขาได้เรียนรู้เรื่องการใช้อาวุธและต่อสู้กับคนมือเปล่ามาอย่างชำนาญ ดังนั้นการจัดการกับโจรที่มาบุกเรือนของเจ้าบุญเติมจึงไม่ใช่เรื่องยาก พวกมันหมดแรงกันแล้ว หยาดทิพย์มาช่วยข้ามัดมันหน่อย หยาดทิพย์เองที่ไม่รีรอ หลังจากที่เจ้าทองอินวิ่งเข้าไปต่อสู้กับโจร นางก็ได้รีบลงจากเรือนไปเรียกคนงานในเรือนให้มาช่วยเจ้าทองอินกับเจ้าบุญเติม ในที่สุดโจรร้ายสองคนและเมียใหม่ของเจ้าบุญเติม ก็ถูกจับตัวส่งทางการ เศรษฐีบุญเติมนั้นรู้สึกซาบซึ้งในการช่วยเหลือของทองอินหลานชาย และนางหยาดที่เป็นอย่างมาก ที่เข้าช่วยเหลือเขาได้ทันเวลา ทั้งที่ที่ผ่านมาเขาเองเป็นคนทำให้คนทั้งสองนั้นต้องแทบเอาชีวิตไม่รอดมาแล้ว หยาดทิพย์เอ็งเป็นเมียที่ดีของพี่จริงๆ เจ้ากลับมาอยู่บนเรือนนี้กับพี่นะ และพี่สัญญาว่าจะทำดีกับเอ็งทุกอย่าง ให้สมกับที่เอ็งช่วยพี่ไว้ ข้าน่ะมิได้มีความรู้สึกที่ดีกับพี่ดังเดิมอีกแล้วพี่บุญเติม ข้าขอโทษจริงๆ ข้าคงกลับมาอยู่กับพี่ไม่ได้ ได้โปรดปล่อยข้าไปเสีย เจ้าบุญเติมนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ต้องยอมปล่อยนางหยาดทิพย์ไปตามคำขอร้องของนาง ด้วยรู้ดีว่าที่ผ่านมา เขาทำให้นางเสียใจแค่ไหน ส่วนเจ้าทองอินหลานชายที่ยอมเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือเขาเอาไว้ เจ้าบุญเติมก็ได้มอบทรัพย์สมบัติหลายอย่าง พร้อมที่ดินทำกินให้กับหลานชาย เอ่ยปากขอโทษเขากับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เจ้าทองอินและนางหยาดทิพย์ สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่ต้องทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ทั้งสองคนได้ออกมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่เรือนของพวกเขา พร้อมทั้งนำซ่อนกลิ่นมาอยู่ด้วย เลี้ยงดูกันเยี่ยงน้องสาวในไส้ และทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป